สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนิพาเสือโตค่ะ เป็นผู้สูงอายุอยู่ตำบลโพชัยนะคะ วันนี้จะได้ฝึกอบรมค่ะ หลักสูตรการแปรรูปปลาช่อนแม่ลาและช่องทางการจัดจำหน่ายค่ะ สามารถนำความรู้นี้ไปต่อยอดพัฒนาปลาช่อนแม่ลานะคะ ของดีประประจำจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ เป็นการเสริมความรู้สร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ให้ตนเองนะคะ ขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสิงห์บุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสมหวังทารโท เป็นผู้สูงอายุอยู่ที่ตำบลโพชัยค่ะ วันนี้ได้ฝึกอบรม หลักสูตรการแปรรูปปลาช่อนแม่ลาและช่องทางจัดจำหน่าย สามารถนำความรู้ไปต่อยอดพัฒนาปลาช่อนแม่ลา ของดีประจำจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ เป็นการเสริมความรู้สร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้ตนเอง ขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสิงห์บุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเพชรรัตน์ทองมี กำนันตำบลโพชัยค่ะ ได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสิงห์บุรีค่ะ ซึ่งในชุมชนของเรานะคะ ต้องการที่จะมีการประกอบอาชีพนะคะ เสริมรายได้เพื่อที่จะนำวิชาไปประกอบอาชีพในชุมชนของเรานะคะ เพื่อที่จะให้เกิดรายได้ในครัวเรือน วันนี้นะคะเราก็ได้มีการ เรียนรู้หลักสูตรนะคะ ในการแปรรูปปลาช่อนแม่ลานะคะ และช่องทางการจำหน่าย สุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสิงห์บุรีนะคะ ที่นำโอกาสดีๆ ทางด้านความรู้นะคะ มาพัฒนาเป็นรายได้เสริมนะคะ ทางด้านชุมชนของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กำนันขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรี มาลองชิมเมนูปลาช่อนแม่ราจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ของดีประจำจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ